สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับเพื่อนๆกับช่อง YouTube Saranrom Coin Channal นะครับช่องนี้รับซื้อเหรียญก็หลักๆนะครับเน้นรับซื้อเหรียญตามรายการที่ทางช่องทำคลิปนะครับตรวจสอบรายการรับซื้อได้ตามคลิปต่างๆที่ทางช่อง ได้ทำคลิปอธิบายเอาไว้นะครับสำหรับท่านที่มีเหรียญก็เหมือนเช่นเคยนะครับติดต่อได้ทาง LINE นะครับ LINE ID 0 LINE ID ไม่ใช่นะครับ <laughs> LINE ID ตรงนี้นะครับแอดไลน์ก็ได้หรือว่าสแกน QR Code ก็ได้นะครับเดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทนะครับ กระแสค่อนข้างจะแรงนะครับ10 บาทช่วงนี้นะครับเพราะว่า <coughs> มีเหรียญแบบหายาก หลากหลายรูปแบบนะครับเริ่มออกมาให้เราได้เห็นกันเพิ่มมากขึ้นนะครับอันที่จริงแล้วเหรียญในกลุ่มเนี้ยเหรียญที่ผมจะพูดถึงในคลิปเนี้ยมันมีมานานแล้วนะครับมีให้เห็นกันมาหลายปีแล้วนะครับ ก็มาถึงช่วงนี้ยุคนี้เนื่องจากมีคนให้ความสนใจนะครับแล้วก็สื่อโซเชียลอะไรมันก็เข้าถึงกันได้ง่ายขึ้นนะครับทำให้เหมือนกับว่าเหรียญมันจะกระแสแรงนะครับหลายๆท่านเพิ่งรู้ว่ามีเหรียญชนิดนี้แต่ว่านักสะสมรุ่นเก่าๆก็จะรู้แล้วนะครับว่าเหรียญแบบนี้มันมีมานานแล้วนะครับยกตัวอย่างนะครับ เหรียญนี้นะครับสวยๆหลักหมื่นนะครับเหรียญวาระนี้นะครับผมเคยทำคลิปแนะนำไปแล้วนะครับว่ามีเหรียญแบบพิเศษราคาหลักหมื่นนะครับนี่นะครับปกตินะครับ จะเป็นเหรียญ10 บาทนะครับวาระนี้นะครับนี่นะครับ <coughs> เหรียญที่ระลึกเฉลิมพระเกียรตินะครับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะครับชนิดราคาหน้าเหรียญ10 บาทนะครับแต่ว่าเหรียญที่มีการค้นพบแล้วก็มีการ ออกมาให้เห็นกันในสื่อต่างๆนะครับเป็นเหรียญ อีก ชนิดหนึ่งนะครับเป็นเหรียญ10 บาท2สีนี่แหละแต่ว่ามีรูปแบบรูปลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับแตกต่างกันตรงไหนเดี๋ยวผมเปรียบเทียบให้ดูนะครับ เพื่อนๆดูเหรียญทางขวามือคือเหรียญ10 บาทปกตินะครับดูที่ราคาหน้าเหรียญนะครับ10 บาทแล้วเพื่อนๆดูเหรียญด้านซ้ายมือนะครับที่ผมขึ้นรูปให้ดูนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับเป็นเหรียญ10 บาท2สีเหมือนกันแต่ว่าเพื่อนๆดูที่ราคาหน้าเหรียญนะครับ ราคาหน้าเหรียญ 9,000 บาทนะครับ ราคาหน้าเหรียญของเหรียญด้านซ้ายมือเป็นราคาหน้าเหรียญ 9,000 บาทนะครับทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับเพราะว่าเหรียญรุ่นนี้นะครับผลิตออกมา หลายเนื้อนะครับเนื้อทองคำนะครับบล็อกที่ใช้พิมพ์เนื้อทองคำจะเป็นลักษณะของหน้าเหรียญ 9,000 บาทนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับว่า บล็อกทองคำมันเป็นยังไงนะครับนี่นะครับเหรียญเนื้อทองคำนะครับจะราคาหน้าเหรียญ 9,000 บาทนะครับอาจเป็นไปได้ว่าเหรียญ10 บาท2สีชนิดเนี้ย ได้นำเอาไปเป็นยังไงลองพิมพ์ก่อนที่จะปั๊มเหรียญทองคำออกมานะครับก็เลยเป็นเหรียญ10 บาท2สีชนิดราคาหน้าเหรียญ 9,000 บาทนะครับราคาซื้อขายกันก็ไม่ต่ำกว่า 10,000 บาทนะครับเล่นกันหลักหมื่นสภาพสวยๆก็ใครมีเหรียญรุ่นนี้ก็ลองสังเกตดูให้ดีๆนะครับว่าเป็นหน้าเหรียญ10 บาทหรือว่าหน้าเหรียญ 9,000 บาทนะครับถ้าเป็นหน้าเหรียญ 9,000 บาทก็คือจะมีราคาสูงขึ้นนะครับก็ลองสังเกตดูแล้วกันนะครับอันนี้คือเหรียญแรกที่ผมจะมานำเสนอนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับเป็นเหรียญวาระเช่นเดียวกันนะครับเป็นวาระนี้นะครับ <coughs> นี่นะครับ กรมศุลกากรนะครับด้านหน้าจะเป็นในหลวงรัชกาลที่9แล้วก็ รัชกาลที่5 2พระองค์นะครับด้านหลังก็จะเป็น4กรกฎาคม 2542 เหรียญจะผลิตอยู่ในช่วงปี 41 ถึงปี 42 นะครับนี่นะครับเหรียญชนิดราคาหน้าเหรียญ10 บาทนะครับอันนี้คือเหรียญปกตินะครับเหรียญปกติวาระนี้ถ้าเกิดสภาพผ่านการใช้งานก็ไม่น่าจะ เกิน 20-25 บาทนะครับถ้าเป็น ไม่ผ่านการใช้ก็น่าจะ30 กว่าบาทนะครับประมาณนะครับผมก็ไม่ค่อยได้ดูราคา10 บาท2สีมานานแล้วนะครับแต่ว่าเหรียญที่ผมจะมาให้ดูนะครับยกตัวอย่างแล้วก็มีเหรียญ มีเจ้าของเหรียญมีจริงนะครับเอาออกมาโชว์แล้วก็ผมก็ได้นำข้อมูลมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับเหรียญด้านขวามือนะครับเป็นเหรียญ10 บาทวาระกรมศุลกากรเป็นโลหะ2สีนะครับ มีขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเพื่อนๆดูเหรียญทางซ้ายมือนะครับ เหรียญทางซ้ายมือที่ผมขึ้นให้ดูนะครับเป็นเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับนิกเกิลล้วนก็คือเป็นโลหะสีเดียวนะครับเป็นเหรียญเดียวกันเลยนะครับไม่ใช่2สีไม่ใช่2ส่วนประกอบกันนะครับเป็นนิกเกิลล้วนนะครับวาระกรมศุลกากรเหมือนกันนะครับเพื่อนๆลองดูรูปด้านซ้ายมือนะครับเหรียญนี้สภาพสวยๆก็หลักหมื่นนะครับถ้าใครมี ผมก็รับซื้อเหมือนกันนะครับถ้าเป็นนิกเกิลล้วนราคารับซื้อ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับราคาขึ้นอยู่กับสภาพก็ นิกเกิลล้วนผมมีอยู่เหรียญเดียวนะครับขอยกตัวอย่างเหรียญเดิมแล้วกันนะครับเนี่ยเห็นไหมครับก็เพื่อให้เข้าใจง่ายแล้วก็จะได้มองเห็นภาพนะครับลักษณะของเหรียญนิกเกิลล้วนก็คือเป็นโลหะสีเดียวนะครับไม่มีรอยต่อ ไม่มีรอยต่อระหว่างขอบนอกแล้วก็ไส้ในนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็ยังเห็นรอยต่อเห็นไหมครับ เนี่ย ถึงแม้ว่ามันจะเนียนแต่ว่าคือมันจะดูเนียนเรียบไปเลยนะครับแต่ก็คือยังเห็นรอยต่อนะครับ มันจะแตกต่างกันนะครับเหรียญที่ระลึกกับเหรียญหมุนเวียนนะครับเหรียญหมุนเวียนจะมียกขอบตรงนี้นะครับนี่นะครับ แต่ว่า ยกขอบก็จริงนะครับแต่ก็คือมันไม่มีรอยต่อนะครับเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะครับ เป็นนิกเกิลล้วนนะครับนี่นะครับเป็นโลหะสีเดียวถ้าใครเจอเหรียญแบบนี้นะครับไม่ใช่พ่นสีนะครับ <laughs> ไม่ใช่พ่นสีไม่ใช่ชุบนะครับเหรียญพวกนี้สามารถตรวจสอบเนื้อโลหะได้นะครับว่ามีเปอร์เซ็นต์ทองแดงเท่าไหร่มีเปอร์เซ็นต์นิกเกิลเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับก็จะบอกได้ว่าเป็นเนื้ออะไรนะครับก็คือ การตรวจสอบค่อนข้างจะทันสมัยนะครับก็ถ้าใครมีเหรียญเนื้อนิกเกิลล้วนนะครับวาระนี้หรือวาระอะไรก็แล้วแต่เป็นเนื้อนิกเกิลล้วนๆแบบนี้นะครับผมรับซื้อนะครับเริ่มต้นที่ 5,000 บาทราคาตามสภาพนะครับไม่ใช่ว่าซื้อ 5,000 นะครับ เหรียญนี้ผมก็ซื้อมา 6,500 นะครับซื้อจากพ่อค้าในกลุ่มซื้อขายซื้อกับน้องท่านหนึ่งนะครับที่ซื้อขายกันมานานนะครับไม่ใช่ส่งมาขายนะครับเหรียญนี้ผมซื้อมาเป็นตัวอย่างในการทำคลิปนะครับ ต้องมีเหรียญจริงนะครับจะได้หยิบให้ดูให้เห็นตัวอย่างได้ง่ายนะครับนี่นะครับแล้วก็ที่เป็นกระแสอยู่ช่วงนี้นะครับนิกเกิลล้วนที่แบบพบเจอกันบ่อยนะครับร้านใหญ่ร้านดังระดับประเทศเบอร์ต้นของประเทศนะครับก็ซื้อเข้ามาบ่อยๆนะครับหลายท่านก็คงจะรู้นะครับร้านใหญ่ร้านดังนะครับระดับประเทศนะครับ ได้เหรียญนิกเกิล ปีกาญจนาภิเษกนิกเกิลล้วนมาบ่อยๆนะครับซึ่ง มันบอกถึงอะไรมันบอกให้เราได้รู้ว่า เป็นเหรียญ error coin ที่พบในระบบหมุนเวียนจริงๆมีการหลุดออกมาใช้จ่ายจริงๆนะครับแล้วก็มีการพบเจอมีการส่งไปขายจริงๆนะครับช่องผมก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับกาญจนานิกเกิลล้วนนะครับราคารับซื้อ 5,000 ถึง 10,000 บาทนะครับราคาตามสภาพก็ลองเช็คดูหลายๆช่องก่อนก็ได้นะครับถ้าท่านมีเหรียญแท้ผมก็ขอเป็นตัวเลือกในการรับซื้อเช่นเดียวกันนะครับเช็คดูหลายๆช่องถ้าเกิดว่าเฮ้ยสลานลมมันซื้อถูก ขายร้านอื่นดีกว่าอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับก็คือขอเป็นตัวเลือกในการรับซื้อแล้วกันนะครับเพราะว่าผมก็ มีนิกเกิลล้วนแค่เหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับก็ยังอยากได้ ให้ครบทุกแบบนะครับก็ลองส่งรูปมาดูลองส่งข้อมูลของเหรียญมาให้ผมดูนะครับเพราะว่าเหรียญพวกนี้มันต้องตรวจสอบนะครับลักษณะของการตรวจสอบเบื้องต้นมันก็มีวิธีตรวจสอบอยู่นะครับซึ่งก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับเพราะว่าเหรียญค่อนข้างจะมีราคาแล้วก็มีดัดแปลงออกมาเรื่อยๆนะครับก็ต้องตรวจสอบให้ดีนะครับ นี่นะครับกาญจนานิกเกิลล้วนก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ แบบนี้ก็รับซื้อต่อให้เป็นปี38ผมก็รับซื้อนะครับเพราะว่ามีออเดอร์สั่งเข้ามาประมาณ 3-4 เหรียญนะครับเหรียญนิกเกิลล้วนแบบนี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้กับเหรียญที่ผมมานำเสนอนะครับเหรียญวาระนี้นะครับ ถ้าเป็น10บาทก็คือราคายังไม่สูงนะครับต้องเป็นราคา 9,000 บาทนะครับอันนี้ถึงจะมีราคานะครับสำหรับเหรียญวาระนี้นะครับ 9,000 บาทนะครับแล้วก็ กรมศุลนะครับถ้ามีใครมีเป็นนิกเกิลล้วนหรือว่าเนื้อทองแดง นะครับก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับทองแดงจะเป็นรองพิมพ์นะครับเพื่อนๆ แล้วก็นิกเกิลล้วนวาระกาญจนาก็รับซื้อเช่นเดียวกันนะครับนี่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับหวังว่าคงจะได้ประโยชน์แล้วก็ได้ความรู้นำเอาข้อมูลไปค้นหาเหรียญหรือว่าไปศึกษากันต่อนะครับก็ พยายามทำคลิปให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือรับซื้อจริงนะครับช่องผมรับซื้อจริงติดต่อได้นะครับซื้อมาเยอะแล้วนะครับเนี่ยเหรียญจริงผมก็มีนะครับไม่ใช่ว่าไม่มีเหรียญจริงนะครับเนี่ยถ้าเจอเหรียญจริงราคาโดนใจผมซื้อแน่นอนนะครับผมซื้อมาเป็นตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะครับว่าเหรียญมันเป็นยังไงนะครับตรวจสอบยังไงคุณสมบัติของเหรียญแท้เป็นยังไงนะครับผมก็ได้พิสูจน์ได้เห็นแล้วในหลายๆคลิปนะครับก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังได้นะครับหรือว่า ดูคลิปเดินหน้าก็ได้เดี๋ยวผมจะพยายามทำคลิปออกมาเรื่อยๆนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปกับ Saranrom Coin Channal คลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ